สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราก็มาพูดกันถึงเรื่องราวของทหารยูเครนกันบ้างดีกว่านะครับ โดยวันนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าจากคลิปที่เราได้เห็นกันมาเนี่ยนะครับผมได้แสดงให้เห็นเลยว่าความสำคัญของอาวุธยุทโธปกรณ์ ความสำคัญของเทคโนโลยีสุดล้ำเนี่ยนะครับมันมีผลมากจริงๆนะครับ สมมุติว่าทหารกองนึงเนี่ยโอ้โหใช้แบบยุทโธปกรณ์หรือว่าใช้อาวุธอุปกรณ์ต่างๆ ชุดเกราะเนี่ยที่มันแบบห่วยมากๆ หรือเก่ามากๆ สู้กับอีกหน่วยหนึ่งที่มีของใหม่มากๆเนี่ยของดีมากๆเลยอ่ะมันมีผลต่างกันได้ชัดเจนเลยนะ ผมรู้สึกก็แบบ10 คนที่ของดีอ่ะยังสู้กับแบบ30 คนที่ของห่วยได้แบบสบายๆเลยนะครับผมทำไมมันขนาดนั้นเลยเหรอ เรื่องราวเป็นยังไงในวันนี้เนี่ยมี2คลิปเนี่ยนะครับผมมาเล่าให้กับทุกคนฟังกัน ซึ่งคลิปนี้เองเนี่ยนะครับผมจะพูดถึงชุดเกราะกับชุดภายในของเหล่าทหารยูเครนนะครับ โดยชุดของทหารยูเครนเองเนี่ยนะครับผมอย่างที่หลายๆคนรู้มาพวกเขาเนี่ยได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์จากชาติตะวันตก ที่เป็นชาติแบบแนวทุนนิยมซะเยอะถูกไหมก็มีเงินเยอะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเยอะนะครับก็ทำให้ยุทโธปกรณ์หรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยล้ำสมัยไปด้วยนะครับอันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงพวกระบบขีปนาวุธต่างๆเลยนะเอาแค่ชุดที่ทหารใส่อย่างเดียวก็พอนะครับผมเนี่ยคลิปนี้นะครับเป็นคลิปทหารเนี่ยเดินในความหนาวเหน็บนะครับผมซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยเขาไม่หนาวกันหรอวะเขาดูเดินกันชิลจังนะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเวลารบในที่หนาวๆเนี่ยนะครับการเดินแบบนี้เนี่ยโอ้ทรมานมากๆเลยนะแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็คงจะเห็นกันแล้วว่าเรามีเทคโนโลยีกันความเย็นที่ดีมากๆเลยจนมาถึงในภาคพลเรือนด้วยซ้ำนะครับนั่นก็คือพวกเทคโนโลยี HEATTECH นั่นเองที่เราจะใส่ในที่ที่หนาวมากๆแล้วเรายังคงอุ่นได้สบายตัวเลยนะครับผมเคยใส่ HEATTECH ไปญี่ปุ่นเนี่ยโอ้หิมะอะไรก็ทำอะไรเราไม่ได้เลยนะซึ่งผมมาใส่ไปหลายชั้นนะครับผมตรงนี้เองก็เข้าใจเลยว่าแบบมันมีความต่างจริงใส่ชุดแบบชุดโบราณหนาเทอะทะมากๆยังกันหนาวได้อาจจะไม่ดีเท่าแบบ HEATTECH ในยุคปัจจุบันเลยด้วยซ้ำอ่ะมันก็เลยทำให้ทางฐานยูเครนเนี่ยสู้ในที่หนาวได้เปรียบกว่ามากๆเลยนะครับอันนี้ยังไม่รวมถึงประสบการณ์นะเอาแค่แบบยุทโธปกรณ์อ่ะก็เพิ่มความได้เปรียบให้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะถ้าแบบอีกฝั่งนึงเนี่ยโอ้ชุดหนาเทอะทะขยับได้ยากขยับได้ช้ามากๆมันมีผลมากๆเลยกับอีกทีมหนึ่งที่ขยับได้เร็วแล้วก็คล่องแคล่วโดยยูเครนเนี่ยก็ต้องขอบคุณนะครับผม HEATTECH ที่ถูกส่งมาจากฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนนะครับแต่ HEATTECH ก็ HEATTECH เถอะอันนี้ก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งถูกไหมทำให้เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นไม่เถอะทะแต่อีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยเนี่ยคือชุดเกราะนั่นเองนะครับวันนี้มีคลิปทหารยูเครนเนี่ยทดสอบชุดเกราะมาให้ดูนะซึ่งบอกไว้เลยว่ารัสเซียเนี่ยมีคลิปพูดถึงเรื่องชุดเกราะมาเหมือนกันเป็นแบบกลุ่มทหารที่ถูกเกณฑ์ไปบ่นนะว่าได้ชุดเกราะแบบบีบีกันมาชุดเกราะเพนบอลมาหน้ากากเพนบอลมาจะไปกันอะไรได้ในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยยูเครนก็ได้ชุดเกราะจากโลกตะวันตกมานะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ลองใส่ชุดเกราะแล้วก็ลองให้เพื่อนเนี่ยเอาปืนมายิงในระยะใกล้ๆเลยลองดูดิระยะนี่คือโคตรใกล้เลยนะครับอารมณ์แบบไม้บรรทัด2ไม้บรรทัดอะไรประมาณนี้ไม่น่าจะเกินนั่นแหละ2ไม้บรรทัดอ่ะยิงกันจ่อๆเลยนะครับยิงยัดเลยอ่ะยังไม่เป็นไรเลยนะครับยังยืนกันชิวๆอยู่เลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสมมุติว่าถ้าคุณวิ่งมา คุณใส่ชุดเกราะแบบเพนบอลคุณโดนยิงเนี่ยทะลุอย่างน้อยเป็นแผลแน่ๆแหละอาจจะตายไม่ตายไม่รู้แต่อีกฝั่งนึงเนี่ยคุณยิงไปโดนตัวเขาเหมือนกันแต่เขาไม่เป็นไรเลยยิงสวนคุณมาต่ออีกแย่เลยนะครับแบบนี้ก็โชว์ให้เห็นเลยว่าเทคโนโลยียุคใหม่เนี่ยสำคัญต่อการรบขนาดไหนในการรบแนวหน้านะแต่พูดตรงๆว่าถึงเทคโนโลยีจะดีเนี่ยถ้าโดนระเบิดมันก็อีกเรื่องนึงถูกไหมแต่ถ้าพูดกันว่าโอเคทหารเจอกันแนวหน้า2ฝั่งเนี่ยกลุ่มหนึ่งที่มีชุดเกราะที่ดีอ่ะยังไงก็ได้เปรียบกว่ามากๆอยู่แล้วนะครับแบบสมมุติสู้กันยิงสาดกันไปกันมาเนี่ยไอ้ฝั่งเกราะดีอ่ะอาจจะตายแบบ10คนแต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะอาจจะตาย30คนมันส่งผลแล้วแบบพอแบบจำนวนมันเริ่มห่างกันเรื่อยๆอ่ะมันจะยิ่งส่งผลกันไปเรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นแฟนคลับฝั่งยูเครนเนี่ยเห็นคลิปนี้ก็คงจะใจชื้นกันขึ้นมาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะหาเรื่องของฝั่งรัสเซียเนี่ยมันเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับผมตอนนี้เนี่ยข่าวสงครามเนี่ยก็เริ่มจะมีน้อยลงไปน้อยลงไปนะอย่างในแบบอัปเดตแผนที่ของ BBC อย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้อัปเดตมาสักพักแล้วเลยนะครับเพราะคงสงครามมันแบบติดอยู่ในความแบบ stalemate อะเนาะแบบโอ้โหมันอยู่แบบกึ่งกลางมากๆไม่มีใครกินใครได้เลยอะไรแบบนี้นะคือมีการยึดเคอร์ซอนไปก็จริงแต่แบบต่อจากนั้นเองเนี่ยมันก็ดูจะเงียบๆไปเลยนะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันเนาะว่าจะมีอัปเดตอะไรออกมาอีกบ้างนะครับผมเดี๋ยวไว้ถ้ามีอัปเดตอะไรมาเรื่อยๆเนี่ยผมจะรีบอัปเดตให้ทุกคนฟังกันเลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ